ข้อหนึ่งใหญ่นะครับเขาบอกว่าจงแยกตัวประกอบของพหุนามต่อไปนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับแปดลบ x กำลังสามเนี่ยเอ่อเราจะสังเกตว่านะครับตัวแปดเนี่ย มันสามารถจัดให้อยู่ในรูปของกำลังสามได้ครับ ก็คือ อ่ะจากแปดเนี่ยก็กลายเป็นสองกำลังสามนะครับ ลบด้วย x กำลังสามนะครับ อ่ะทีนี้เนี่ยเราจะคุ้นๆนะครับ เป็นกำลังสามทั้งพจน์หน้าและพจน์หลังเชื่อมด้วยลบ เอ่อไอตัวนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นผล ต่าง กำลังสามครับ อ่า ผลต่างกำลังสามเนี่ยก็คือหน้า ลบอ่าหน้ากำลังสามลบ หลังกำลังสามเนี่ยมันจะเท่ากับ หน้า ลบก่อนนะครับ หลัง ทั้งหมด หน้ากำลังสอง เอาลบไปแล้วใช่ไหมครับตรงนี้ต้องเอาบวกนะ บวกด้วยหน้า คูณหลังบวกด้วยหลัง กำลังสองใช่ไหมครับตัวนี้ โอเคไหมครับเอ่อจะสังเกตว่าไอ้ตัวเนี้ยครับ มันคล้ายๆกับอะไรครับมันคล้ายๆกับ เอ่อกำลังสองสมบูรณ์เนาะ เพียงแต่ว่า มันจะไม่มีพจน์อะไรครับ มันจะไม่มีพจน์ที่เป็นเลขสองเนาะ เอ่อไอ้ตรงเนี้ยครับเนี่ยตรงเนี้ย เวลาเราจำนะ เราก็บอกว่าอีกพจน์หนึ่ง นะครับ มันจะเป็นคล้ายๆกับกำลังสองสมบูรณ์แต่ว่าไม่มีเลขสองเนาะ โอเคไหมครับแต่ว่าให้เราสังเกตตรงนี้นะ พจน์อันนี้เป็นลบนะครับผลต่างพจน์แรกเนี่ยต้องเป็นลบนะครับตัวต่อมาเนี่ยไม่ใช่ลบนะตรงเนี้ย มันจะเปลี่ยนจากลบเป็นบวกนะครับอ่ะโอเคเราไปทำโจทย์เลยดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าคือสอง หลังคือ x นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะจะกระจายในรูปของ ผลต่างกำลังสามได้ก็คือหน้า ลบหลัง ทั้งหมดด้วยหน้ากำลังสอง ลบ หน้าคูณหลังนะครับหน้าก็คืออะไรครับหน้าก็คือสองหลังก็คือ x ใช่ไหมครับ อ่าแล้วก็บวกด้วยหลังหลังก็คือ x กำลังสอง นะครับ อ่าโอเคจัดรูปใหม่นะครับ อ่าก็จะได้ตัวนี้นะครับ เอ่อเอา x กำลังสองขึ้นก่อนนะครับ เอ่อแล้วก็ตามด้วยพจน์ x ก็คือลบ สอง x นะครับบวกด้วยสี่นะครับ พจน์ ที่เป็น x กำลังสองเนี่ยครับ พจน์นี้นะ จะแยก ตัวประกอบ ต่อเนี่ยไม่ได้ครับ อ่าเหตุผล ถามว่าทำไมนะครับเพราะว่ามันโดนตัดสองออกไปครับ ถ้าพวกเราลองแยกดูนะ ยังไงมันก็ไม่มีทางแยกตัวประกอบ ได้ครับความหมายในที่นี้ก็คือ เอ่อแยกตัวประกอบที่เป็นจำนวนเต็มนะครับ โอเคไหม อ่ะทีนี้ไปดูข้อที่สองดีกว่านะครับข้อที่สองเนี่ย เออเป็น ยี่สิบเจ็ด x กำลังสามบวกหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ เอ่อน่าจะเหมือนอันข้างบนใช่ไหม ก็คือว่าไอ้พจน์หน้าเนี่ย มันสามารถจัดให้อยู่ในรูปกำลังสามกับหลังให้อยู่ในรูปกำลังสามก็คือเป็น x ไอ้ สาม x ทั้งหมดยกกำลังสามบวกด้วย ห้า ยกกำลังสามใช่ไหมครับ อ่ะพจน์หน้ากับพจน์หลังสามารถจัดให้อยู่ในรูปกำลังสามได้เชื่อมด้วยบวกเอ่อตัวนี้เขาจะเรียกว่าผลบวก กำลังสามครับ ก็คือ หน้า กำลังสามบวกหลังกำลังสามมันจะเท่ากับหน้าบวกหลัง อ่าแล้วก็อีกพจน์หนึ่งเนี่ย เอาลบเอาเอาบวกไปแล้วใช่ไหมครับมันก็คือหน้ากำลังสองลบเอาบวกไปแล้วต้องเป็นลบ หน้าคูณหลังบวกหลังกำลังสองนะครับเออไอตัวนี้จะคล้ายกับกำลังสองสมบูรณ์เพียงแต่ว่า ตัดเลขสองออกไปนะครับอย่าจำสับสนนะครับ ไม่มีไม่ใช่สองหน้าหลังนะครับมันคือหน้าคูณหลัง โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าก็คือ สาม เอ็กซ์ ใช่ไหมครับหลังก็คือห้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราจะกระจายในรูปผลบวกกำลังสามเนี่ย ก็คือเป็น หน้าบวกหลัง คูณด้วยหน้านะครับ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสอง เอาบวกไปแล้วตัวนี้ต้องเป็นลบนะครับตัวหน้าก็คือ สาม เอ็กซ์ คูณด้วยตัวหลังก็คือห้านะครับ บวกด้วย หลัง ยกกำลังสองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวหน้าเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้กระจายกำลังสองเข้ามาอย่าลืมนะครับ ต้องกระจายสามและ x ไม่ใช่กระจายแค่ x นะครับ อ่าก็จะเป็น เก้า เอ็กซ์ กำลังสองนะครับ เอ่อพจน์กลางคูณกันก็ได้ลบ สิบห้า เอ็กซ์ บวก ยี่สิบห้า นะครับย้ำเสมอนะ พจน์ x กำลังสองตรงนี้ครับ มันแยกตัวประกอบต่อไม่ได้นะครับ โอเค ไปดูข้อที่สามนะครับข้อที่สามเนี่ยเขาบอกว่าทั้งหมด x ลบสามทั้งหมดยกกำลังสามบวกด้วยยี่สิบเจ็ดเนี่ยจะสังเกตว่าไอ้พจน์หน้าเนี่ย ทำเป็นยกกำลังสามได้พจน์หลังเนี่ยยี่สิบเจ็ดมันก็เปลี่ยนเป็นสาม ยกกำลังสามได้ถูกไหมครับ อ่ะ ก็เหมือนเดิมเนาะก็คือทำเป็นอะไรครับผลบวกกำลังสามก็คือหน้า บวกเออหน้ากำลังสามบวกหลังกำลังสามมันจะเท่ากับหน้าบวกหลัง ทั้งหมดหน้ากำลังสองลบหน้า คูณหลังบวกหลังกำลังสอง นะครับหน้าเนี่ยก็คือ x ลบสามหลังก็คือสามนะครับก็คือ หน้า x ลบสาม บวกด้วยหลังก็คือสามนะครับ คูณกับตัวหน้ายก กำลังสองนะครับ เอาบวกไปแล้วต้องเอาลบนะครับ ตัวหน้าคูณตัวหลังตัวหลังก็คือสามเนาะ แล้วก็บวกด้วยตัวหลังยกกำลังสองนะครับ อ่าทีนี้นะครับอ่า อ่าลบวงเล็บออกนะครับมันข้างหน้าเนี่ยมันก็จะเหลือแค่อะไรครับแค่ x เนาะแล้วก็ตัวนี้เนี่ย เอ่อตัวนี้นะครับ อ่า มันก็คืออะไรครับกำลังสอง สมบูรณ์เนาะ อ่าซึ่ง เอ่อไม่แนะนำว่าใช้กำลังสองสมบูรณ์มันจะง่ายกว่านะครับตัวข้างในเนี่ยเป็นลบเนาะมันก็คือหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองมันจะเท่ากับ หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะครับนี่ครับ ไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกันนะครับใช้ให้ถูกนะกำลังสองสมบูรณ์จะมีสองแต่ ผลต่างกับผลบวกกำลังสามจะไม่มีสอง นะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นหน้ากำลังสองบวก สองหน้าหลังสองหน้า หลังก็คือสามเนาะ บวกด้วยหลังกำลังสองนะครับ แล้วก็ เอาตัวนี้นะครับเอาสามเข้ามาคูณกระจายนะครับแต่ว่าระวังเครื่องหมายลบด้วยเนาะเอาติดลบไว้ก่อนนะครับ ก็จะเป็น สาม เอ็กซ์ ลบเก้านะครับ สามยกกำลังสองก็กลายเป็นเก้านะครับ โอเค x นะครับ อันนี้ก็เป็น x กำลังสองลบสองลบ หก x บวกเก้านะครับกระจายลบเข้าไปในวงเล็บนะครับเครื่องหมายตรงข้ามจากบวกกลายเป็นลบจากลบกลายเป็นบวกนะครับ อ่ะทีนี้เนี่ยกระจายวงเล็บออกไปนะครับมันก็จะเป็น x คูณกับ x กำลังสองมีตัวเดียวก็เป็น x นะครับ ลบ หก x กับลบ สาม x รวมกันได้เป็นลบ เก้า x นะครับ เก้ากับ เก้า เก้า สามตัวก็กลายเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็น x ทั้งหมด x กำลังสองลบ เก้า x บวกยี่สิบเจ็ดนะครับ อ่ะทีนี้ข้อที่สี่ครับข้อที่สี่เนี่ย เอ่อน่าจะคล้ายกับข้อที่สามไหม เพราะว่าตัวหน้าเนี่ยมันก็ทำเป็นไอ้ หนึ่งพัน เนี่ยทำเป็นกำลังสามได้ก็คือ สิบยกกำลังสาม นะครับลบด้วยทั้งหมด x บวก สิบทั้งหมดยกกำลังสามนะครับตัวนี้เนี่ยมันจะทำเป็น ผลต่างกำลังสามนะครับ อ่าเป็นลบ เป็นลบแล้วต้องเป็นบวกนะครับไม่มีสองนะ โอเคนะครับ อ่ะหน้าก็คือ x เอ้ยหน้าก็คืออะไรครับหน้าก็คือสิบเนาะหน้า ลบ อ่าใส่วงเล็บดีกว่านะครับหลัง หลังก็คือสิบบวกไอ้ x บวกสิบนะครับ อ่ะ ทีนี้หน้ากำลังสองนะครับก็คือสิบหน้าก็คือสิบนะ กำลังสอง บวกด้วยหน้าหน้าก็คือสิบคูณด้วยหลังหลังก็คือ x บวกสิบ นะครับแล้วก็บวกด้วยหลังหลังก็คือ x บวกสิบ ยกกำลังสองนะครับ อ่ะตัวนี้กระจายลบเข้าไปนะครับ x เนี่ยก็ เป็นลบ x นะครับแล้วก็ เอ่อกระจายลบเข้าไปในสิบก็กลายเป็นลบสิบ สิบลบสิบก็เหลือศูนย์เนาะ อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นสิบยกกำลังสองก็กลายเป็นหนึ่งร้อย บวกด้วยอันนี้กระจาย เข้าไปนะครับก็กลายเป็น สิบ เอ็กซ์ บวกด้วยหนึ่งร้อยนะครับ อ่ะตัวนี้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ นะครับกำลังสองสมบูรณ์ที่เป็นบวกเนาะ อ่ามันก็จะกระจายได้แบบนี้ครับ หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองมันจะได้เท่ากับหน้ากำลังสอง ลบสองอ่าบวกสองหน้าหลังบวก หลังกำลังสองนะครับ ถ้าไส้ในเป็นบวกหน้าเลขสองจะเป็นบวกถ้าไส้ในเป็นลบหน้าเลขสองจะเป็นลบนะครับ อ่าตัวนี้ต่อนะครับก็จะเป็นหน้ากำลังสอง บวกสองหน้าหลัง นะครับอ่าอันนี้ขอรวบเลยได้ไหมครับ ตัวกลางเนี่ยมันก็คือสองคูณหนึ่งคูณ x นะครับก็คือ ยี่สิบ เอ็กซ์ นะครับแล้วก็บวกด้วยตัวหลังทั้งหมดยกกำลังสองก็คือสิบยกกำลังสองก็กลายเป็น หนึ่งร้อยนะครับ อ่า มีพจน์ x กำลังสองแค่ตัวเดียวนะครับก็คือ x กำลังสอง พจน์ x เนี่ยมีสองตัวรวมกันกลายเป็น สามสิบ เอ็กซ์ นะครับแล้วก็พจน์ตัวเลขเนี่ยก็มีหนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อยอยู่สามอันนะครับก็เป็น สามร้อย นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบลบ x ทั้งหมด x กำลังสองบวก สามสิบ เอ็กซ์ บวก สามร้อยนะครับ